รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถนนยานยนต์ครับ วันนี้ในช่วง On the Road ครับ ผมมีกิจกรรมมันๆจาก BMW ครับ นั่นคือ BMW Track Day สองพันยี่สิบ ครับ สัมผัสกับรถแรงหลากหลายรุ่นนะครับ จากค่าย บี เอ็ม ติดตามรับชมกันให้ได้ครับ ช่วงต่อไปนะครับ เป็นช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ ข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงรถยนต์นะครับ จะมีอะไรนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมครับ และสุดท้ายครับ ทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุครับ วันนี้น้องทอมมี่จะพาไปชิมหรือพาไปเที่ยวสถานที่แห่งไหนนะฮะ รอท่านอยู่ครับ ในช่วงสุดท้ายของรายการครับ ตอนนี้พักสักครู่ครับ กิจกรรมมันๆอย่าง BMW Track Day สองพันยี่สิบ รอท่านอยู่หลังโฆษณาครับ
ไม่ซ้ำ ไม่ตามใคร ไม่ติดกับอะไรเดิมๆ เป็นเจ้าของ Mazda สอง ใหม่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ New Mazda ทู
ความสำเร็จไม่มี pattern
Running in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse, ready to go, no matter what they say. I am rising every step of the way.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ไม่ซ้ำ ไม่ตามใคร ไม่ติดกับอะไรเดิมๆ เป็นเจ้าของ Mazda สอง ใหม่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ New Mazda ทู
วันนี้ผมอยู่กับรถแรงๆจากค่ายใบพัดฟ้าขาวครับ ที่เห็นอยู่เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ นั่นก็คือ เอ็ม สี่ ครับ แล้วก็อยู่ในงาน BMW Track Day สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้นะครับจะได้สัมผัสกับรถแรงๆหลายรุ่นนะครับ ทั้ง เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ ซี เอส เอ็ม ห้า นะครับ ไอ แปด นะครับ ประมาณนี้ บนสถานการณ์หลากหลายรูปแบบครับ เขาจัดงานกันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ แล้วก็เป็นการลองแบบ on track นะครับ ในรูปแบบของ circuit ซึ่งจะได้สัมผัสสมรรถนะความแรงหลายหลายรุ่นจาก บี เอ็ม ครับ รุ่นแรกครับสำหรับ บี เอ็ม Track Day ในวันนี้ครับ เอ็ม ห้า ครับ หกร้อยแรงม้าครับลองใช้คันเร่งดูครับ ซอฟต์ๆเบาๆก่อนครับแต่ก็ไม่เบานะฮะ คือต้องบอกอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเราเราปิดระบบตัวช่วยไปพวก ดี เอส ซี อะไรต่างๆแต่มันไม่ไม่ได้ปิดหมดยังเหลือไว้เพราะไม่งั้นนะครับขวางไปเลยครับ อันนี้เป็นข้อดีแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ บี เอ็ม คำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาครับ อีกหนึ่งรุ่นครับที่กำลังทำการทดลองขับครับ ไอ แปด Roadster ครับคันนี้นะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันแรงม้าสามร้อยเจ็ดสิบสี่แรงม้าครับศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณสี่วิโดยประมาณนะครับกับค่าตัวสิบสามล้านครับเดี๋ยวลองวิ่งกันดูใน track แบบนี้ครับ ขับง่ายกว่า เอ็ม ห้า เยอะเลยครับระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสี่ล้อครับแล้วก็ทั้งเครื่องยนต์ที่อยู่ข้างหลังกับมอเตอร์ที่อยู่ข้างหน้านะฮะทำงานกันลงตัวในกรณีที่ ขับวงกลมครับรถไม่เสียอาการเลยครับเขาจัดการ คือตัดกำลังให้หมดเลยฮะ คันต่อไปครับเดี๋ยวไปดูว่ารุ่นอะไรครับ ตอนนี้มาอยู่อีกหนึ่งตัวแรงของงานครับ เอ็ม สี่ ซี เอส ครับแตกต่างกับ เอ็ม สี่ ธรรมดาหรือว่า เอ็ม สี่ Competition ยังไงนะฮะน้ำหนักเขาเบากว่าแรงม้าสูงกว่าสิบแรงม้าแรงบิดสูงกว่าห้าสิบนิวตันเมตรแต่โหมดการขับขี่ต่างๆใกล้เคียงกันแล้วก็ความแตกต่างของเขาเนี่ยมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่เปลี่ยนใหม่นะครับทั้งฝากระโปรงชายล่าง diffuser หลังหลังคากับสปอยเลอร์นะฮะรวมถึงเพลากลาง คือต้องบอก feeling ไม่ต่างรถแข่งเลยครับ ตอนนี้ใช้โหมดการขับขี่แบบ เอ็ม หนึ่ง นะครับโหมดการขับขี่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเราสามารถ เอ่อเลือกใช้งานได้ครับจากปุ่มที่บริเวณพวงมาลัยครับ
โอเค กด เอ็ม สอง เลยครับ
ทีนี้ครับข้างล่างครับของปุ่ม เอ็ม หนึ่ง นะครับจะเป็นปุ่ม เอ็ม สอง หรือโหมด เอ็ม สอง นั่นเอง กดไปปุ๊บครับจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอตรงป้ายวัดรอบความเร็วนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้น้ำหนักพวงมาลัยเปลี่ยนไปแล้วครับ มันแน่นขึ้นครับ โอ้โห คือ เมื่อกี้ครับถ้าท่านผู้ชมได้ยินครับเสียงรอบมันตัดนะครับ แต่กำลังมันยังไม่หมดนะฮะ
ทิ้งระยะหน่อยนะจ๊ะ
เนี่ยครับ ดี เอส ซี ยังอยู่ครับ เอ็ม สอง
ลื่นอย่าใกล้กันมากครับ
มันก็ช่วยฮะ ช่วยดึงรถกลับมาแล้วก็ไม่ให้เติมคันเร่งไปต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยยังมีอยู่ครับ
นะครับ
แต่ขุมพลังนี่
หน้าหมุนไม่รู้
จี๊ดจ๊าดน่าดูครับผม เอาแค่ย่างกรายเข้ามาใน cockpit ของเขาครับ ก็เห็นแล้วครับว่าคันนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัว Alcantara ครับมาแต่งที่พวงมาลัยแผงข้าง มันกว่า เอ็ม ห้า ผมให้คันนี้มันกว่า เอ็ม ห้า เลยครับ เอ็ม สี่ ซี เอส ครับ เสร็จแล้วครับ กิจกรรม บี เอ็ม Track Day สองพันยี่สิบ ในวันนี้ครับ สัมผัสสมรรถนะความแรงของทั้ง เอ็ม สี่ ทั้ง ไอ แปด แล้วก็ เอ็ม ห้า ครับ ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันครับ ชอบสุดรุ่นไหน แน่นอนว่า เอ็ม ห้า อยู่แล้วครับ หกร้อย แรงม้าครับ แต่ เอ็ม ห้า ครับ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับ ใช้งานเป็นรถบ้านก็ได้ มีโหมดการขับขี่แบบนั้นนะครับ แถมยังมีตัว เอ็ม เอ็กซ์ Drive ให้อีกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าสมรรถนะแรงๆ เอ็ม สี่ ซี เอส แน่นอนครับ น้ำหนักเบาลงกว่า เอ็ม สี่ ธรรมดา ถึงแม้ว่าแรงม้าอยู่ประมาณสัก เอ่อ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าประมาณนี้นะครับ น้ำหนักรถเขาเบาแล้วขับสนุก feeling การขับขี่ที่เป็นแบบในรูปแบบของสนามแข่งเนี่ย เอ็ม สี่ ซี เอส ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ
สนับสนุนโดย Mazda Toyota เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ AutoWorldthailand ครับ ข่าวสารความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์วันนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะเข้าสู่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Challenger เมืองทองธานีนะครับ ก็จะเป็นงานใหญ่สำหรับวงการยานยนต์กันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็จะมีรถใหม่มาเปิดตัวกันมากมายนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอกันนะครับ ไปกันที่ Nissan Navara นะครับ รถปิกอัพคันใหม่นะครับ ก็เปิดตัวให้เห็นหน้าตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นิสสันนาวาร่าใหม่ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิด Unbreakable ของนิสสัน โดยนำเสนอรูปลักษณ์การออกแบบภายนอกที่โดดเด่นดุดัน กระจังหน้าได้รับการปรับปรุงให้มีความโดดเด่นจดจำได้ง่าย ดีไซน์กระจังหน้าแบบ interlock ที่เป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบรถกระบะของนิสสัน ถูกนำมาใช้ในนิสสันไททันเป็นครั้งแรก ส่วนภายในปรับแต่งเสริมความสะดวกสบายให้ความเงียบขณะเดินทาง รวมไปถึงการปรับจูนระบบช่วงล่างเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ทั้งบนถนนปกติและเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังพกพา Nissan Intelligent Mobility เทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะมาอย่างครบครัน ในขณะที่เครื่องยนต์นั้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ รหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที ขนาดความจุ สองพั พันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ และเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า จังหวะ นอกจากนี้ยังได้เติมนาวาร่าเกรดพิเศษที่เรียกว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรถสไตล์ออฟโรดที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น Toyota Innova รถสไตล์อเนกประสงค์ของ Toyota เขาก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นเดียวกัน บริษัท Toyota Motors ประเทศไทยจำกัดได้แนะนำ Toyota Innova รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ที่มีฐานการผลิตที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยครั้งนี้ปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกรอบคัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียม กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ และไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ชุดตกแต่งรอบคัน สปอยเลอร์หลัง ไฟท้ายใหม่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในห้องโดยสารเติมการอำนวยความสะดวกสบายด้วยเครื่องเสียง หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay มาตรวัดเรืองแสง Optitron พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี และฟังก์ชันความปลอดภัยชั้นสูงสุดด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งดีเซล สองจุดแปด ลิตร จี ดี Efficient Boost และเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dual วี วี ที ไอ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift มีราคาเริ่มต้นจาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อป หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ค่ายรถยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad นะครับ ก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่ของเขานะครับ อาร์ สิบแปด ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ประเทศไทยเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด First Edition มอเตอร์ไซค์ Touring Cruiser ที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สอง สูบรุ่นใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาเครื่องยนต์ประเภทเดียวกันที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เคยผลิตออกจำหน่าย มีความจุ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร ยังพิเศษด้วยโหมดการขับขี่ที่เหนือกว่ารุ่นอื่นๆใน segment เดียวกัน นั่นก็คือมีโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด ได้แก่ Rain Roll และ Lock มีเทคโนโลยีการขับขี่ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมากมาย เช่นระบบการควบคุมการทรงตัวแบบอัตโนมัติ ระบบป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง ราคาจำหน่ายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด นั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และการตัดสินรางวัล Car of the Year จากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับ ก็เข้มข้นและก็ผ่านรอบสุดท้ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ปีนี้ก็มีรถที่เข้ารอบกันมามากมายเลยทีเดียวครับ การตัดสินรางวัล Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบ และ Thailand Motorcycle of the Year สองพันยี่สิบ โดยสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนั้นมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว โดยรางวัลของรถยนต์นั้นมีรถที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เจ็ด คันด้วยกัน นั่นก็คือ Honda City Isuzu D-Max Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี Nissan Kicks Suzuki เอ็กซ์ แอล เจ็ด และ Toyota Corolla Cross ในขณะที่รถจักรยานยนต์นั้นมีการแบ่งออกเป็น สอง ประเภท นั่นก็คือประเภทต่ำกว่า สี่ร้อย ซีซี มีเข้ารอบด้วยกัน ห้า รุ่น คือ จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Yamaha เอ็น Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ และรุ่นเกิน สี่ร้อย ซีซี มีด้วยกัน สาม รุ่นคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ Honda Africa Twin ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล และ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีการประกาศผลรางวัลในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ความคึกคักของรถยนต์รุ่นใหม่ที่เรานำเสนอวันนี้ต้องบอกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับ
ไม่ซ้ำ ไม่ตามใคร ไม่ติดกับอะไรเดิมๆ เป็นเจ้าของ Mazda สอง ใหม่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ New Mazda ทู
ชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทาง และทุกการเดินทางจะเติมเต็มความหมายให้กับชีวิต
We will go from this day on. Take this world.
แล้วคุณจะประหลาดใจในเส้นทางที่ชีวิตจะพาคุณไป All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ไม่ซ้ำ ไม่ตามใคร ไม่ติดกับอะไรเดิมๆ เป็นเจ้าของ Mazda สอง ใหม่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ New Mazda ทู
ความสำเร็จไม่มี pattern
Running in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse, ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุในวันนี้เราก็อยู่กันที่อยุธยาครับที่ที่เราจะพาไปในวันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมไปที่อยุธยาแนะนำว่าต้องไปให้ได้ครับกับอยุธยารีทรีตครับที่นี่นะทอมมี่จะเรียกว่า three in one ครับก็เพราะว่า หนึ่ง ที่นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นที่พัก สอง อาหารอร่อยและ สาม คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดถ่ายรูปสวยมากๆครับถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้แตมต้องขอ กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ทอมมี่ค่ะที่ให้แตมได้มีโอกาสมาเที่ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิคชิคชิลชิลกับเราอีกแล้วในวันนี้ค่ะโดยณวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อยุธยารีทรีตค่ะที่นี่นะคะเขาเป็นที่พักแบบ slow life ชิลๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะนอกจากที่พักเด็ดๆแล้วเขาจะมีอาหารอร่อยอร่อยหรือว่ามุมถ่ายรูปตรงไหนสวยๆกันบ้างเพราะฉะนั้นตามไปดูพร้อมๆกับแตมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญมากๆกันแล้วค่ะไม่ใช่ช่วงไหนนะคะแต่เป็นช่วงที่แตมจะได้กินนั่นเองค่ะมาเริ่มกันที่เมนูที่หนึ่งเลยดีกว่านั่นก็คือข้าวผัดน้ำพริกปลาสลิดทอดค่ะลองชิมเลยดีกว่าค่ะ คือเม็ดข้าวแบบว่ามีความแบบเป็นเม็ดอะไม่ร่วนเกินไปด้วยเด็ดมากๆปลาสลิดไม่มีความเค็มเลยแต่อันนี้คือกลมกล่อมเมนูข้าวไปแล้ว เห็นไหมคะเมนูข้างๆเมนูนี้เป็นเมนูเส้นนั่นเองค่ะเราเรียกว่ายำวุ้นเส้นโบราณค่ะคุณผู้ชมมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ความเปรี้ยวความเผ็ดของพริกความมันของกุ้งแห้งและก็ความเด้งของกุ้งสดคือแบบสุดๆอ่ะมันรวมกันแล้วแบบว่ากลมกล่อมมากอ่ะ stop ตัดเบรกเป็นไปดื่มน้ำให้ชื่นใจนิดนึงค่ะโดยตัวแรกเลยนะคะข้างๆแตมค่ะตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าอุทัยทิพย์เลมอนโซดาค่ะ เขาอ่ะใช้น้ำผึ้งตรงนี้ด้วยแน่ๆเป็นมีน้ำผึ้งผสมและความหวานนะคะไม่ใช่หวานจากน้ำตาลเลยแต่มันคือความหวานจากธรรมชาติของน้ำผึ้งและความเปรี้ยวของเลมอนทีนี้เมื่อกี้น้ำใสๆไปแล้วตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า salt caramel อัญชันค่ะ มันเป็นรสคาราเมลแบบไม่หวานอ่ะแต่มันมีความหอมของอัญชันเข้ามาผสมด้วยถัดไปค่ะย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่ามันคือธนแดนเค้กมะพร้าวนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ ครีมมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเค้กคือแบบ layer กรึบมะพร้าวมากตัวเค้กนุ่มละลายในปากเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเด็ดถ้าใครไม่สั่งนะคะแตมโกรธเลยนะใครไม่สั่งเมนูนี้คือเด็ดจริงๆคนไหนนะคะที่แวะมาที่จังหวัดอยุธยาก็อย่าลืมมาแวะนะคะที่พักอยุธยารีทรีตที่นี่เลยค่ะแต่ในครั้งหน้าแตมจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะตอนนี้ขอ กินต่อก่อนนะคะทุกคน มันอร่อยจริง
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ทั้งหมดก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงรถยนต์ประจำรอบสัปดาห์นี้นะครับ หากท่านพลาดช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel AutoMotorThailand หรือเว็บไซต์ AutoWorldthailand และ Facebook Fanpage AutoWorldthailand ครับ กลับพบกันใหม่ครับ ทุกวันเสาร์ สิบสี่จุดศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ น กับรายการถนนยานยนต์ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ